รับประทานนะครับแล้วก็
ก็เลยแบบ
สำหรับอาหารใน ก็มีหลากหลายชนิดหลากหลายชนิดในการที่จะ
ถนนคนเดินสังขบุรี
พ่อค้าแม่ค้า ชาวอำเภอสังขบุรีก็จะหาอาหารนะครับโดย นำวัตถุดิบนะครับในพื้นที่นะครับที่ท่านได้
ยังไม่ได้ข้ามเดี๋ยวต้องเอาไปของไปส่งพ่อ สั่งเบียร์มาไง
เพาะปลูกแล้วก็นำมานะครับจับ ปรุงแล้วก็จัดจำหน่ายในราคาถูกนะครับเพื่อ
สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด
อาหารที่หลายท่านจะ
ได้
สาวมอญคนสวย
ปาก
ลักษณะที่ดีนะครับ
อยู่ตรงกลางเลย
ถนนคนเดิน
ทาง สาธารณสุขอำเภอสังขบุรีนะครับจะมีหน้าที่นะครับมาตรวจสอบนะครับ
เออตรงที่ลำอ่ะ เออมีเดินมานี่หน่อย แม่จะถามว่าร้านหมูจุ่ม
ในการนะครับจัดจำหน่ายวัตถุจุลักษณะหรือไม่นะครับก็มีนะครับขนมจีนน้ำยาหยวกนะครับมีไว้บริการทองยกนะครับก็มีนะครับตะบังโตสำหรับ
เออยาใจ อ๋อ โอเค
แล้วก็ลูกชิ้นเราก็มีขนมครกนะครับชาววังเรามีไว้บริการนะครับมีอาหารหลากหลายนะครับท่านสามารถ
แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะพี่ต้องคิดไม่ออกแต่มันอยู่เนี่ย
ที่จะเลือกซื้อเลือกหาแล้วก็นำมานั่งนะครับหน้าเวทีแล้วรับประทานแล้วก็ชมการแสดงของเด็กๆนะครับนักเรียนจากโรงเรียนบ้านห้วยบะไลและก็ชุมชน บ้านเสมอท่องนะครับแล้วก็สำหรับอีก
ขอบคุณครับ
นะครับต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับ้อาคารจังหวัดสักนิดหนึ่งขอประชาสัมพันธ์
โอ จะไปจะไปอ่ะกูไม่ได้ไปอีกแล้ว
ท่านใดนะครับท่านใดเป็นเจ้าของรถนะครับคันหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอริงหกสองเก้าห้า
ถนนคนเดินสังขบุรี
ครับท่านใดเป็นเจ้าของรถนะครับคันหมายเลขทะเบียน
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
บใบไม้รอริงหกสองเก้าห้านะครับช่วยขยับด้วยนะครับด้านรถที่อยู่ด้านในกำลังจะออกนะครับต้องขอกราบอภัยนะครับ
สองห้าหกแปด
ที่ กำลังเพลิดเพลินนะครับในถนนคนเดินครับขอบคุณมากครับครับผม สำหรับช่วงนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นในช่วงที่ว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อท่านมาแล้วอย่าลืมนะครับซื้อของฝากนะครับไปฝากคุณพ่อของที่ระลึกฝากคุณพ่อคุณแม่ของท่าน
ประหยัดหน่อย ไม่ทั้งตัวเนี่ยของเขาหมดเลย แล้วเพิ่งกลับมาจาก
แล้วก็ฝากลูกหลานของท่านนะครับเราก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าเสื้อสวยๆนะครับของชาวไทยเชื้อสายรามัญแล้วก็
ได้เหมือน
เสื้อเสื้อของชาวกะเหรี่ยงและเสื้อของชาว มุสลิมหรือชาวอิสลามนะครับเราสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาไปฝากนะครับแล้วก็เสื้อ เสื้อผ้าต่างๆก็ลองดูนะครับในการ ช็อปนะครับนี่เป็นสโลแกนและคำขวัญที่ว่าเที่ยวชิมช็อปท่านมาถนนคนเดินสังขบุรี
ไปไงไปไป ตามของเขา ก็กลับ
นี่
นั่นรีสอร์ท
ครับสำหรับใน
มีทั้ง
วันนี้นะครับทางเทศบาลได้ร่วมกับถนนคนเดินนะครับได้
รีสอร์ทก็ดี พี่ จริงๆวันนี้พี่ต้องนอน แต่ว่า
จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อน
ช้าไปสองวันก่อนที่นอนเขา
ปีใหม่ซึ่งจะอยู่ด้านทางด้านซ้ายมือของพิธีกรนะครับด้านซ้ายมือของพิธีกรท่านมาเที่ยวชิมช็อปแล้วก็ชมการแสดงของเด็กนักเรียนแล้วก็ในวันนี้ก็ขอให้นะครับได้ นับถอยหลังและก็เข้าสู่วันใหม่วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับครับแล้วอีก นักร้องการแสดงนะครับที่ผมเองประทับใจแล้วก็ได้อยู่คู่กับเวทีถนนคนเดินก็คือพี่ปูและพี่วดีอันดามันนะครับสำหรับน้องๆบางท่านนี้
ถนนคนเดินสังขะ
พี่ปูอันดามันนี่คือใครนะครับพี่ปูอันดามันเมื่อก่อนอยู่วงอันดามันนะครับสำหรับชื่อเสียงของ
สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด